นะครับอ้าวเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ก่อนนะครับได้ประมาณนี้จะเห็นได้ว่ามันจะมีสองแผ่นเห็นไหม อ่าคราวนี้เรามาดูต่อขอไม่ปั้นหน่อย เรามาดูหุ่นนะครับหุ่นเนี่ยมันจะมีเหลี่ยมก็คือส่วนตรงนี้หนึ่งหนึ่งเหลี่ยม นะครับส่วนที่เป็นระหว่างใกล้ใกล้ตรงกลางนี้อีกหนึ่งนะครับขอไม่ปั้นนี้ นะเราก็ลากนะครับขีดมาขีดมาก่อนนะครับ เนี่ย ดูว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงตำแหน่งไหนก็ขีดลงมานะครับ ไล่ลงมานะ อีกเหลี่ยมหนึ่งก็คือใกล้ๆหลังกกหูก็คือตรงนี้หนึ่งเหลี่ยมใช่ไหมครับแล้วก็จะมีอีกเหลี่ยมนึงด้านหลังนี้นะครับอีกสองเหลี่ยมนะ อีกสองเหลี่ยมก็คือบริเวณตรงนี้นะครับเราก็ต้องเพิ่ม นะ เพิ่มเข้าไปนะครับเนี่ยเพิ่มด้านหลังนี้เข้าไปเพราะว่ามันไม่พอ ใช่ไหมแล้วก็ใส่เข้าไป ก่อนที่เราจะตัดเหลี่ยมเนี่ยเราใส่ให้มันได้ได้จำนวนของเหลี่ยมให้มันครบก่อนนะครับเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวมันจะมีผลกับตอนที่เราจะใส่หัวไหล่นะเพราะหลังจากเราใส่หัวไหล่ไปแล้วเราเพิ่มไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นมันจะเพิ่มแล้วเรามันจะลำบากมันจะมันจะผิดรูปนะครับ นะ อ่าพอได้ได้อย่างนี้เสร็จนะครับ เราก็ทำไงครับปาดเลยครับปาดก่อนเนี่ยปาดหาเหลี่ยมก่อน นะปาดตามเหลี่ยมของเราเนี่ยแหละที่เราที่เราปั้นเอาไว้อะ ตรงไหนที่ไม่มีเหลี่ยมนะเราก็ปั้นให้มันเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ปาดให้มันได้เหลี่ยมเนี่ย ให้มันได้เหลี่ยมก่อนนะครับเนี่ยไล่ไปอย่างนี้เห็นไหม นะครับแล้วพอมาถึงหัวไหล่นะครับก็ให้ drawing drawing ซ้ำไปอีกทีเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้หาโครงสร้างของเหลี่ยม ให้มันเห็น เห็นไหม ก็จะลงพอดีนะครับ อันนี้ก็จะลงมานี้นี้ก็มานี้ อันนี้ นะครับคราวนี้ก็เพิ่ม พอเราได้เหลี่ยมที่สองนะครับระนาบที่หนึ่งระนาบที่สองเรามาเพิ่มระนาบที่สาม เห็นไหมเราก็วางดินลงไป นะครับ เนี่ยตามที่เราดออิ่งเอาไว้ เนี่ย นะ อ่า เห็นไหม ไล่ไปนะครับ นี่ นะ เนี่ยวันนี้เอาแค่โครงเนี่ยประมาณเท่านี้โครงคร่าวๆอย่างนี้คราวนี้เวลาเราได้โครงคร่าวๆอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็จะง่ายในการที่เราจะใส่รายละเอียดแล้ว นะครับเนี่ยเราก็เก็บเก็บให้เรียบร้อย นะเราก็เพิ่มเติมเลยตรงไหนเดี๋ยวตรงตรงเนี้ยตรงแนวไหปลาร้าเนี่ยเราก็ใส่เพิ่มที่หลัง นะครับเนี่ยก็มาใส่เพิ่ม เนี่ย นะ เนี่ยถ้ามีเวลาเยอะผมก็จะปั้นให้มันเสร็จแหละแต่ว่านี่มันมีเวลาน้อย นะก็จะได้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับเนี่ยให้ได้โครงคร่าวๆคราวนี้หลังจากนี้คุณก็ใช้วิธีการ drawing หาโครงเลยเนี่ยโครงเส้นนะครับว่ามันมาทางไหนยังไงจะได้ปาดได้ถูกต้องนะครับเนี่ยปาดให้มันถูก เนี่ยการ drawing เนี่ยเป็นการช่วยหาเส้นของโครงสร้างข้างใน นะ คราวนี้พอมาถึงตรงนี้ตำแหน่งที่เป็นใบหน้า นะครับหน้าคนเราแบ่งออกเป็นกี่ส่วน สามส่วนครึ่งนะครับ อันนี้ครึ่งหนึ่งนะครับหนึ่ง สองแล้วก็ส่วนที่สามหนึ่งสองสามใช่ไหม คราวนี้ส่วนที่หนึ่งก็คืออยู่ตรงหัวคิ้วหัวคิ้วเนี่ยนะครับ หัวคิ้วกับจมูกนะครับก็คือประมาณแนวอะไรครับ แนวอะไรของของเรา แนวหู นะครับเนี่ยเวลาเราใส่ปุ๊บก็จะพอดีเห็นไหม นี่คราวนี้เราก็จะมีเวลาเก็บงานและไม่ยากแล้ว ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือตรงบริเวณตรงนี้ขมับนะครับถ้าเราดูดีๆขมับเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นอะไรครับเป็นวงกลมใช่ไหมเราก็ใช้ไม้ปั้นเนี่ยล้วงด้านข้างนี้เข้าไปแล้วก็กวาดให้มันเป็นกลมๆนะ นะครับแล้วก็ปาดเป็นลูกตา แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่จมูกที่หลังนะครับเนี่ย นะ วันนี้ก็เอาประมาณเท่านี้ ที่เหลือก็เก็บรายละเอียดไป นะครับ พอใจนะครับโอเค